Hi, this is Yuwell C G M C T ten, your real-time blood glucose monitor. Innovation flexible electrode, soft and painless. Continuous monitoring at night. What's more, C T ten is far more better than you expect. Easily check your blood glucose before exercise. With ultra-lightweight wearing experience, easily worn on your arm or abdomen. Better accuracy is ensured. The newly upgraded chip effectively eliminates interference and is sensitive to changes in blood glucose level. Real-time data check without scanning. I P X seven water-resistant material spares your worries about any loss of data. Alarms for low blood glucose. Check the record every three minutes. Monitor and record the change of your blood glucose level for as long as ten days. Every action can be tracked by note function. With the help of C T ten, every meal can be measured in a healthy way. No worries about rapid changes in blood glucose. This is the Yuwell C G M Continuous Glucose Monitoring System. Track your progress twenty-four hours. Breaking through innovation. Start from C T ten. Yuwell, you, we love life.
เป็นตัวใหม่มากๆนะครับ ก็ติดไว้ที่ร่างกายนะ ซี จี เอ็ม นั่นเองนะครับ หรือว่า Continuous Glucose Monitoring นะครับ นี้จะเรียกว่าตัวเซนเซอร์นะครับผมเซนเซอร์ตัวนี้ใช้ สิบ วันนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ สิบ วันเราสามารถติดกับตัวเองเนี่ยไปได้ สิบ วันเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัว transmitter นะครับ transmitter ตัวนี้มีอายุการใช้งานอยู่ที่ สอง ปีนะครับผมโดยการใช้ถ่านกระดุมนั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยครับผมเป็นตัว ซี จี เอ็ม ทั้งคู่นะครับใช้ในการวัดน้ำตาลในเลือดของเรานะครับแบบเรียลไทม์นะครับสามารถมอนิเตอร์ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับบนบนมือถือนะครับสมาร์ทโฟนของเราได้เลย
กาวยังติดแน่นค่ะกาวโอเคเลยจริงๆ <coughs> ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะเบียร์เป็นคนอาบน้ำนานนานมากๆก็ใช้ได้ค่ะไม่ได้เปื่อยยุ่ยอะไร
ก็จะมี สอง ส่วนจะเป็นส่วนที่เป็นเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้จะเป็นเข็มแทงเข้าไปนี่นะครับ ถ้าจะให้ดูก็คือจะเป็นส่วนที่ข้างใน ก็คือจะเป็นส่วนข้างล่างนะครับ เป็นแผ่นตรงนี้ ส่วนที่เป็นตัว transmit ก็คือไว้ส่งข้อมูลมาที่มือถือก็จะเป็นตัวข้างบนตัวนี้ นะครับแต่เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอย.มีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตอย.ไทยได้แล้วนะครับ ข้างในก็จะมีเมนูภาษาไทยด้วย อ่าเป็นคู่ จะเป็นเข็มนะครับ เข็มก็คือเราจะใช้หลักการก็คือเราจะเจาะเข้าไปที่ผิวหนังนะครับ กดเข็มแล้วมันก็จะปล่อยทิ้งทับทิ้งสติกเกอร์กาวไว้นะต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว transmit นะครับ มีอย.เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะแกะออกมา นี่ตัว transmit นะครับ transmit ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวอ่า serial number ของมันนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับ คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เป็นการใส่ถ่านเข้าไป เดี๋ยวเราจะแถมถ่านให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือส่วนที่ไว้ใส่ถ่านนะครับ แล้วก็จะมีเม็ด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 อยู่นะครับ ใส่ถ่านแล้วเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะลิงก์กับมือถือ แล้วก็ฉีกออกมาเวลาใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ยังไม่ฉีกออกนะครับ จะประมาณนี้กดตัวเนี้ย แล้วก็มันหักลงมานิดนึงแล้วก็กดมันจะทิ่มเข้าไปในในเนื้อเรา เราจะทำอะไรนะเจ็บไหมครับ
นิดนึง
อันนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ ดึงออกมา แต่ว่ามัน sterile เรียบร้อยนะ เมื่อกี้เราเช็ดแอลกอฮอล์แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นโผบที่วัดสัญญาณเลือดของน้องนุ๊ก เมื่อกี้เจ็บมากไหมฮะ
ไม่มาก
นี่
เจ็บน้อยกว่าเข็ม
แกะออกมาแต่อันนี้เราต้องไปเบิกของรองอันนี้ด้วย ตัวนี้จะมีตัวหมายเลขของรหัสเครื่องอยู่ครับ เวลาเรา connect กับตัวที่มันเป็นตัว อ่า ที่มันในแอปอะมันจะขึ้นรหัสนี้ออกมานะ อันนี้จะเห็นว่ามีสี่ปุ่ม สี่ตุ่มเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะมีสี่ตุ่มเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นขั้วบวกอยู่ด้านบนนะครับ เพราะเขียนขั้วบวกอยู่ด้านบนดังนั้นเนี่ยเราเอาขั้วบวกอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำนะครับ คือต้องบิดให้เป็นแนวตรงนะครับ สิ่งต่อไปก็คือต้องติดตัวนี้เข้าน้องนุกนะครับ ตัวนี้มันจะ contact กันสี่จุด ตัวนี้จะ contact กันสี่จุดนะครับ ตัวนี้จะส่งสัญญาณออกมาที่ อ่า ตัวเครื่องนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปอันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในมือถือเรานะครับ ก็จะบอก serial number ของเรานะครับ ว่า serial number เราเบอร์อะไร นะครับ แล้วก็ผลการติดตามเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะบอกช่วงเวลา ตอนนี้เนี่ยบอกค่ามาทั้งหมด สามพันแปดร้อยสิบเก้า ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะ ถ้าอยู่ในมือถือเนี่ย ก็จะมีบอกว่าระดับน้ำตาลสูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวอัตราที่ต่ำอัตราที่สูงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีกราฟออกมา อันนี้ก็จะเป็นกราฟซ้อนกันนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านะครับ ก็จะมีบางวันที่ กราฟขึ้นสูงมากนะครับ มีขึ้นมาเกินสองร้อยนะครับ แล้วก็จะมีค่าเบี่ยงเบนอยู่ นะครับ อันนี้แล้วก็จะมีบอกช่วงกระจายช่วงของน้ำตาลนะครับ อันนี้ดู report ตัวนี้ได้จากในมือถือ นะ อ่าสวัสดีครับ อันนี้เรามาดูผลนะครับ ก็คือ login เข้าไปในระบบนะครับ การ login เนี่ยเดี๋ยวผมจะ login ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือใส่ตัว serial number แล้วก็ใส่ password ที่เราลงทะเบียนนะครับ login เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้ครับ ก็คือตอนนี้ก็จะบอกว่าเออเนี่ยเราวัดทั้งหมด สิบสี่ วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะดูว่า โดยทั่วไปเนี่ย average เราเป็นยังไง แล้วก็ตัวที่เกินค่ามาตรฐาน แล้วก็สูงมากเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ไปแล้วกี่วันนะครับ ดู daily ได้นะครับ daily ก็คือทุกวันที่เราวัดเนี่ย กราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกมา ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่บนคลาวด์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นไปบนคลาวด์เลย ก็คือเราสามารถดูได้ถึงปัจจุบันเลยเนี่ย ตอนนี้ถึงปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดูช่วงเวลาที่อ่า แต่ละวันเนี่ยมีช่วงไหนที่เกิน target ไป น้ำตาลในเลือดสูงเกินไปนะครับ ก็สามารถดูได้ สามารถดู อ่า report ที่เป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการบอกค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลย ตัวนี้ทำออกมาได้ละเอียดเลยนะครับ เราสามารถเซตได้ว่าเฮ้ยจะดูตอนไหนดูเวลาช่วงเวลาไหนนะครับ แล้วก็ตัว report เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้ ดาวน์โหลดเป็นแบบ pattern แบบ overlay นะครับ หรือแบบต่างๆนะครับ ก็จะค่อนข้างจะ มีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดมาเป็นตัว Excel ก็ได้นะครับ กด Export ออกมาเป็น Excel